ตอนนี้นะพี่ชัยพร จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคือเรียกว่าที่ผมใช้คำว่าชาวนายุคใหม่หรือว่าเกษตรกรที่เขาคิดว่าเอ๊ะฉันไม่อยู่แล้วในเมืองฉันเบื่อความสับสนวุ่นวายฉันจะกลับไปทำไร่ทำนาพี่จะมีข้อแนะนำยังไงเขาบ้างในการที่เริ่มทำนาในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่
นะฮะ ถ้าอันดับแรกใจเขามาก่อนเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเกษตรกรที่ไม่เคยทำนาเนี่ย
อืม
เหมือนจะสอนง่ายกว่าเกษตรกรที่เชี่ยวชาญในเรื่องทำนาอีก
โอ้โหจริงพี่
เพราะว่าเกษตรกรที่เขาเคยทำนานะอย่างเช่นว่าเขา ข้าวเป็นโรคเนี่ยเขาก็จะใช้ยาอย่างเดียวเลย
อืม
แต่ถ้าเกษตรกรที่ไม่เคยทำนาเนี่ยแต่ว่าใจมาอยากจะทำนาเนี่ยก็เขาไม่รู้จักนะแมลงอะไร
บอกอะไรเชื่อ
บอกอะไรก็เชื่อแล้วก็ง่ายไม่รั้นเราบอกไปไงก็ทำตาม
อืม อืม คนเหล่านี้พอกลับมาทำอาชีพเกษตรหรือมาทำนาปั๊บเนี่ยพี่จะให้เขาเริ่มอะไรเริ่มทำเกษตรอินทรีย์เลยไหมหรือว่า
ก็ไม่ต้องทำเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็คือเหมือนว่ามันจะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึง
อืม
ก็คือเอาแบบปลอดภัย แบบปลอดภัยแบบผสมผสานคือ
อ๋อ TAP หรือแบบที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็คือทำเป็น ปุ๋ยเคมีนิดหน่อยแล้วก็เป็นยาฆ่าแมลงไม่ต้องก็คือเราทำเองได้ก็คือไปปรับ
ดูมันว่า เหมือนทำกับข้าวแล้วเติมชูรสเล็กน้อยอย่าไปเอาชูรสเป็นหลัก
ใช่ใช่มันก็ถึงจะอร่อยไม่ใช่ว่าโอ้โหแหมพอมาทำปุ๊บจะมาทำอินทรีย์ 100% เลยโอ้โหยาคุมก็ฉีดไม่ได้ถอนหญ้ากันตายเลยอันนี้ก็รับไม่ได้แล้ว
เออ ครับผม
ก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยไป